สามัคคีสามัคคี come on เฮ้ยคุณมันมีอะไรมันมีอะไรจะมาบอกใครที่นอนไม่หลับมาฟังที่นี่ไว้อย่าไปทำหน้าเกลียดเอาด้วยชีวิตจะขายโดนพักดีมีสิทธิ์จะมันได้ไม่มันไม่ดีไม่คืนเงินหรอกให้ฟังดูสิแล้วคุณจะเอาไหม ขอละกันขอละกันสามนาทีตอนจะนี้มาสามัคคีก่อน
ใครเป็นคนทำไม่ต้องรู้เรื่องไม่ต้องสนใจ จะรู้กันไปทำไมใครแต่งเพลงนี้
คุณผู้ชมคะเก็บมาฝากวันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมมาที่หน้าลานศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ซึ่งเขามีการจัดการแข่งขันนะคะ กีฬา extreme ชิงแชมป์ประเทศไทยนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเขาจะจัดกันทั่วทุกภาคของประเทศไทย และนี่ก็เป็นครั้งแรกค่ะ ที่จัดขึ้นที่จังหวัดสงขลานะคะ ในส่วนของภาคใต้ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะจะพาไปดูว่ากีฬาชนิดนี้เนี่ยเขาเล่นกันอย่างไรนะคะ แล้วก็มีรางวัลอะไรบ้างนะคะ และที่สำคัญจะพาไปพบกับนักกีฬาทีมชาติกันด้วยค่ะ
ทุกคนคาดหวังในตัวฉัน ทุกคนไม่รักที่เป็นฉัน ทุกคนไม่รู้ถึงความฝัน ฉันต้องการตรงนั้นเข้าใจไหม ทุกคนคาดหวังในตัวฉัน ทุกคนไม่รักที่เป็นฉัน ทุกคนไม่รู้ถึงความฝัน ฉันต้องการตรงนั้นเข้าใจไหม
ครับสำหรับการแข่งขันสิงห์ Live Extreme Sport นะครับชิงแชมป์ภาคใต้ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของเอ่อประเทศไทยเลยนะครับที่เราจัดกันเนื่องจากเมื่อประมาณ สาม เดือนก่อนนี่เรามีการส่งทีมชาติลงมานะครับแล้วก็ทำทัวร์ภาคใต้ร่วมกับชมรมสเก็ตที่หาดใหญ่นี่นะฮะไปในห้าจังหวัดภาคใต้แล้วปรากฏว่ามีการตอบรับและมีนักกีฬาที่เล่นสเก็ตบอร์ดมากเลยนะครับในเขตภาคใต้เอ่อก็เป็นความหวังของสมาคมที่จะจัดงานครั้งนี้เพื่อกระตุ้นแล้วก็พัฒนานะครับน้องๆที่สนใจกีฬาประเภทนี้ในเขตภาคใต้เอ่อแล้วก็โดยที่ปีหน้าจังหวัดสงขลานะครับจะเป็นจังหวัดเจ้าภาพของกีฬาแห่งชาติ เราก็ถือว่าอันนี้จะเป็นนิมิตอันดีที่จะเริ่มพัฒนานักกีฬาของจังหวัดสงขลาเอง แล้วก็จังหวัดต่างๆในเขตภาคใต้ให้เข้ามาร่วมกัน แล้วก็พัฒนาสู่ความเป็นเลิศนะครับ
รวมกันยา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 
สวัสดีครับผมนายชิดพงษ์นำสวัสดิ์ชัยกุลนะครับเป็นรองประธานสมาคมกีฬาสเก็ตบอร์ด เอส โฟร์ เจ ของสงขลานะครับผม แล้วก็
ผมมิโก้ครับไมเคิลไอโรครับเป็นที่ปรึกษาของ เอส โฟร์ เจ ครับผมสมาคมกีฬาของหาดใหญ่นะครับ
เป็นการแข่งขันของสมาคมนะครับกีฬาสเก็ตบอร์ดนะครับเป็นสนามที่ห้าของ ที่จะมาแข่งของภาคใต้เนี่ยครับ
ชิงแชมป์ประเทศไทย
อ่าใช่ครับผมการแข่งขันนี้ก็จะมีแบ่งเป็นรุ่นครับผมถ้ารุ่นพวกที่เล่นเก่งแล้วก็จะเป็นรุ่น Pro Open ครับผมส่วนถ้าเป็นรุ่นมือใหม่อย่างนี้เนี่ยก็จะเรียกว่ารุ่น Amateur แล้วก็จะมีการแข่งขันย่อยซึ่งเป็นการแข่งขัน Best Trick และก็ Game of Skate นะครับผม Best Trick ก็คือการแข่งขันเล่นท่ายากที่สุดนะครับผมที่ตัวเองสามารถจะเล่นได้แล้วก็ส่วนการแข่งขันอื่นๆเนี่ยย่อยๆเนี่ยก็จะมีมาเรื่อยๆครับไม่ว่าจะเป็นการกระโดดสูงการกระโดดไกลอะไรประมาณนี้ครับผม
เป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่แบบไม่มีโค้ชมันดีตรงนี้ครับเพราะว่ามันเป็นกีฬาไม่ใช่ส่วนตัวแต่ว่าเราจะพบปะเพื่อนแบบห่างไกลยาเสพติดอะไรเนี่ยครับก็ผมก็มีอาชีพเป็นครูแล้วก็แบบหลายหลายคนในทีมก็มีปัญหาเรื่องแบบเรื่องยาเสพติดอะไรเนี่ยครับก็เลยอยากจะชวนเชิญชวนพี่น้องอะไรเนี่ยก็มาถ้าเกิดสนใจอยากเล่นก็จะมีชมรมนี้ที่หน้าเซ็นหน้าเซ็นทรัลนะครับก็มามาเล่นได้ทุกวันตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่ม
ทุกคนคาดหวังในตัวฉัน ทุกคนไม่รักที่เป็นฉัน ทุกคนไม่รู้ถึงความฝัน ฉันต้องการตรงนั้นเข้าใจไหม
ทุกคนคาดหวังในตัวฉัน ทุกคนไม่รักที่เป็นฉัน ทุกคนไม่รู้ถึงความฝัน ฉันต้องการตรงนั้นเข้าใจไหม
สวัสดีครับ ชื่อสุทัศน์ศิริวัฒน์ครับ มาจากจังหวัดสระบุรีครับ เป็นนักกีฬาสเก็ตบอร์ดทีมชาติปี สองพันสิบสี่ ครับ การจะเป็นนักกีฬาทีมชาติได้ก็คือต้องมีการฝึกซ้อมและ เอ่อเข้าไปแข่งขันเพื่อเก็บคะแนนสะสมเพื่อมาชิงอันดับที่จะได้เป็นทีมชาติครับ ก็ซ้อมทุกวันครับ สิบเก้า ปีครับ แล้วก็ ฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ ถ้ามีอีเวนต์พิเศษก็จะมีการฝึกซ้อมแบบพิเศษและเข้มข้นมากขึ้นกว่าเดิมอีกครับ เอ่อที่ เด่นๆปีที่แล้วก็จะเป็น Asian Beach Games ที่ภูเก็ตครับ ได้ เหรียญเงินสเก็ตบอร์ด Games of Skate ครับ ถ้าเพื่อนๆ พี่น้องคนไหนสนใจจะเข้ามาเล่นสเก็ตบอร์ด ก็ เข้ามาสอบถามได้ที่ชมรม เอส โฟร์ เจ หรือทุกๆที่ที่เขามีการเล่นสเก็ตบอร์ดกันเกิดขึ้น ก็เข้าไปปรึกษากับคนที่เล่นอยู่แล้วได้จะทำให้เราเล่นเก่งไวขึ้นเล่นเป็นไวขึ้นแล้วก็ปลอดภัยขึ้นด้วยครับสเก็ตบอร์ดทำให้เรา แน่นอนเป็นกีฬาเรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้ว แล้วเรายังรู้จัก รับผิดชอบตัวเอง เพราะว่ากีฬานี้มันกีฬาผาดโผนทำให้เรามีล้ม แล้วเราก็ต้องรู้จักหัดลุกให้เป็น ทำให้เรามีเพื่อนมีสังคม
กรรมการครับกรรมการยังไงรบกวนช่วย
กับการเล่น ได้ครับ
รวมกันเยอะ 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 จะซอยสีรัชดาเสียก็มีสุขเด็กเกษตรนวมินทร์หรือว่าสุขุมวิทถนนนอที่ก็รังสิต น่ารงน่ารักก็คงมามันได้ไม่ต้องไปพักเว้นวักเรื่องรักเรื่องรบเรื่องเนี่ยนายก็ทำได้มันท้าทายคุณ